สถานประกอบกิจการที่เป็นกลุ่มสปาและก็นวดนะคะซึ่งได้รับการผ่อนคลายก็มีมาตรการหลักนะคะซึ่งท่านต้องดำเนินการตามที่ประกาศการผ่อนคลายออกมาเรื่องแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของการคัดกรองท่านจะต้องเน้นในเรื่องของการคัดกรองทั้งตัวพนักงานผู้ให้บริการที่จะต้องเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่การบริการต้องไม่มีความเสี่ยงนะคะแล้วก็จะต้องเน้นย้ำในเรื่องของการสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยขณะให้บริการรวมไปจนถึงการล้างมือบ่อยๆส่วนของผู้รับบริการเองก็จะต้องเข้าสู่จุดคัดกรองและจุดนัดหมายต้องมีการลงทะเบียนซึ่งควรจะใช้ไทยชนะจะทำให้เราติดตามผู้ที่เข้ามาใช้บริการได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นเป็นมาตรการสำคัญอันที่หนึ่งมาตรการอันที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของการป้องกันทั้งตัวผู้ให้บริการและก็ผู้รับบริการจะต้องสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ในการให้บริการนะคะท่านอาจจะเพิ่มเติมอุปกรณ์อื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเฟสชิลด์หรือถุงมืออันนี้เป็นไปตามความเหมาะสมเพื่อให้เกิดความสะอาดมากยิ่งขึ้นได้ถัดไปจะเป็นเรื่องของการจัดให้มีจุดล้างมือซึ่งปกติในสปาและนวดมักจะมีจุดแบบนี้อยู่แล้วบางพื้นที่ก็เพิ่มในเรื่องการล้างเท้าเรียกว่าเป็นการทำความสะอาดเพิ่มเติมให้กับผู้ใช้บริการก่อนจะเข้าสู่ระบบบริการถัดไปเป็นเรื่องการเว้นระยะห่างก็ขอให้ท่านดูจากพื้นที่อย่างน้อยที่สุดหนึ่งเมตรถึงสองเมตรอะค่ะถ้ามีห้องก็อาจจะจัดให้เป็นห้องที่ให้บริการเดี่ยวนะคะคนเดียวก็จะทำให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นหรือถ้าเป็นกลุ่มนวดเท้าซึ่งวางเก้าอี้นวดเนี่ยท่านอาจจะใช้ม่านกั้นหรือแยกให้มีจำนวนเตียงที่ห่างออกไปแล้วก็ให้บริการเป็นรอบในแต่ละรอบเนี่ยก็ขอให้ดูจำนวนผู้รับบริการกับขนาดพื้นที่ของท่านให้พอเหมาะด้วยก็จะทำให้การเว้นระยะห่างของเราดียิ่งขึ้นถัดไปจะเป็นเรื่อง คลีนนิ่ง ค่ะเรื่องความสะอาดอันนี้ก็จะเน้นย้ำนะคะปกติทำความสะอาดอยู่แล้วแต่ว่าถึงตอนสถานการณ์ตอนนี้นะคะต้องทำความสะอาดบ่อยขึ้นต้องดูความเสี่ยงจุดสัมผัสบ่อยที่มักจะพบบ่อยๆจุดประตูทางเข้านะคะตามจุดต่างๆนะคะโดยเฉพาะในห้องน้ำห้องส้วมนะคะที่จะมีการใช้ร่วมกันรวมไปจนถึงเตียงห้องที่ใช้ในการสัมผัสร่วมอันนี้จะต้องทำความสะอาดบ่อยขึ้นและก็ขอให้เน้นการทำความสะอาดในแต่ละรอบเนื่องจากว่าท่านนวดเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเปลี่ยนผู้รับบริการท่านใหม่ก่อนจะเปลี่ยนเข้ามาควรจะจัดการในเรื่องความสะอาดนะคะทั้งข้าวของอุปกรณ์ที่ใช้ในห้องรวมไปจนถึงพื้นและความสะอาดทั้งหมดสุดท้ายเนี่ยจะเป็นความร่วมมือกันนะคะท่านต้องทำการสื่อสารกับผู้ที่จะมารับบริการกับท่านว่าตอนนี้เราจัดระบบใหม่ยังไงบ้างผู้รับบริการก็จะต้องทำตามระบบที่เราจัดขึ้นมาเพื่อให้การให้บริการของเราเนี่ยเป็นไปอย่างที่เราอยากให้มีความสะอาดและความปลอดภัยเกิดขึ้นกับผู้รับบริการนะคะ
กรมอนามัยส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดี Clean Together คนไทยรวมพลังป้องกันโรค